พี่สันพี่สัน
เอากล้วยมาฝากตา
อ่ะพี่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 อ่าอ่าเอาเออเออเป็นลูกเป็นหลานเด้อตาเด้ออาจารย์วิเพิ่นสิเกษียณแล้วละเออเออหน้าตายังดีเออยังเป็นสาวอยู่ ตาเบิ่งกล้องตา โอ้ดีใจดีใจ โอ้ยเป็นลูกเป็นหลานเด้อมูลมังสังขยาอันใดเหลือก็ยกมาเด้อมื้อนี้มีอันไอ้กกเฮ็ดอาหารให้กินมื้อนี้นะมีหยังแหน่ซื้อไอ้หยังเหรอ
คือเรื่องครับ
เออไอ้เรื่องอันเว้าอธิบายด้วยว่ามีหยังแหน่
อาลีละอาลีละยอกมังหุง
ยอกมักฮุงคือตำมักฮุงยอกมักฮุง
ครับ ครับยอกมังอาลีละโกดบัง
โกดบังคือแกงหน่อไม้
อาลียอกเมี่ยง
ยอกเมี่ยงคือตำเมี่ยง
ครับ
แล้วอันนี้ไม่หยังอะ
อาลีอาลีก้อยอามอง
ก้อยอะมอง
ครับ
อะมองแปลว่า
เนื้อ
เนื้อก้อยอะมอง
ก้อยอามองก้อยเนื้อ
คือบ่คือบ่ว่าก้อยมักหุงซะ
อ่าตำ
ตำเนาะอันนี้แตก
ตัวนี้บริตำอันนี้ก้อยเอา
ก้อยเอาเออ อันนี้เด้อันนั้นน่ะเขาไม่หยังอันนั้นของวะ
อะละละอะละละเขาต้มงอด
อันนี้
แม่งอดอะไรล่ะ
แมงงอด
เออ แม่จุนางอดเขาต้มหวาน
ข้าวต้มหวาน
ครับเฮ็ดหัวงอกกัน
เว้าเว้าเว้าภาษาอย่างก็เว้าใหม่
เขาต้มงอด
ข้าวต้มงอด เออ
เขาเฮ็ดหวาน
เออข้าวต้มงอดเออ
อันนั้นก็เอิ้นหัวงอก
เออ หัวงอกนำหัวล้านนำ
ครับ
ก็จะลง
อ๋อ
จะลง
ก้อยอย่างก็จะลก
ก็จะลง
ก้อยจะลก
จะลง
จะลกแปลว่าหยัง
จะลงนี่แปลว่าดิบ
เออก้อยดิบเออก้อยจะลอก
ครับ ก้อยดิบก้อยจะลงนี่แปลดิบ
ก้อยดิบ จะลอกก้อยดิบ อืม อันนี้ไม่หยังอันนี้
เมี่ยงมะฮุง
เนียนมักฮุง
เมี่ยง
เมีย
เมี่ยงเมี่ยงมะฮุง
เมียกมักฮุง อันนี้เด้
เมี่ยงนำข้อครับ
เมี่ยงนางคออันนี้เด้ไม่หยังอันนี้
โกดบัง
กระโดบัง
อะโดบัง
อะอะโด
อะโดบัง
อะโดบังแปลว่าแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
โอ้และอันนี้ไม่หยังอันนี้
กะทิ
ฮะ
กะทิ
กะทิกะกะทิแปลว่า
ข้าวต้มใส่มะพร้าว
โอ
แปะกะทิ
้
ข้าวต้มภาษาสุ
ท่านผอเป็นอะไรอาหารไทโซ่ทะวึง
เจ้าต้มเนาะ
บอกรู้สึกขึ้นทอดความหลังสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะอืม
เจ้าต้มต้มเนาะ
ชาติโดยตรงเลยครับ
อื มป้าดโต
ชอบแบบนี้พกพากันนี่นะ
ครับอ๋อ
ธรรมชาติ ต้นไม้ใหญ่เป็นต้นไม้ใหญ่เนาะ
ใบหยังอันนี้
กอกกัน
กอกกัน
มัน
เออ
กินได้เลยนี่ ไส้ตัน
ไส้ตัน โอ้ผักไส้ตัน กอกกัน
ไม้กอกัน
กอก อันนี้กอกกัน อันนี้กอกกัน กอกกัน อันนี้ไส้ตัน โอ้
เอออยากเออ
เดี๋ยวอันขออนุญาตท่านผู้ชมที่เคารพครับ เนื่องจากว่าผมนี่โมเมนคนธรรมดาครับเพราะว่าผมเข้ามาครั้งแรกนี่ผมติดใจเลยต้นต้องบอกให้พอต้องเที่ยวนะเฮ็ดอันมาเยี่ยมพี่น้องไทโซ่อีกนะ เพราะว่าผมใหญ่มาย้อนพี่น้องมันโซ่ดงหลวงได้เลี้ยงผมมาได้ ผมเลยผูกพันแล้วมาเห็นอาหารแม่นยังในนี่ไอ้ปองนี่
ฮะ
แม่นยังอันนี้ อันนี้ ภาษาโซ่วันเนี้ย
บังบังบัง
บัง
อ่าต้อมบัง
ต้มบัง
ต้อมบัง
แปลว่าต้มหน่อไม้
ครับผม
อันนี้
อโดกระจู
แกะ แกงหอย
อโดกระจู
อะโดกระโจ
ครับ
เออ
อืม
อันนี้ได้ไหมยังเนี่ย
เอาเอาเอามองเอาบ่
อันนี้ไม่ยังนี่ไม่
เอามองเอามอง
อะมอง
เอามอง
อะมองแปลว่า
เนื้อ
เนื้ออะมอง ก้อยเนื้อบอกอันนี้
ครับครับ
ก้อยอะมอง
ก่อยเอามอง
อืมก้อยอะมอง ก้อยอะมอง
ถาม แนวจังมันจังเรียนรู้
อันนี้ ไม่หยังอันนี้
ซ่อมพัก
ส้มผักเสียน
ซ่อมพัก
ส้มผักคือกัน
ซ่อมซ่อม
ซ่อม ซ่อมผัก ซ่อมผัก
ครับ
บ่แม่นส้มผักเนาะ
ไม่ไม่
ซ่อมผัก
ช่อง
ซ่อมผักซ่อมผัก
ครับ
เออช่อง
อันนี้ได้แม่นหยังนี่
ซ่อมซ่อมมักแพทมักแพท
มักแพดมักแพดเอาเวลากินเด้เราต้อง
อันอัน
ช่อง
อัน
เสียงพี่นะ
อ่า
อัน อัน
มัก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 แพทนี่พริกอยู่บ่
อัน มักแพท
เผ็ดอยู่บ่
หินหินหิน
เออเห็น
หิน
เออมันมันสิมีว่ามักเพชรนี่พริกอยู่บ่มักพริกนี่เผ็ดอยู่บ่
นี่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  อันนี้
หินหิน
อันนี้คืออันนี้ซ่อมผัก
นั่นเขาจะเรียนภาษาล่ะภาษาเจ้าแต่
ซ่อมผัก
เออ
อ่าน
เออตะงอน
ประกอบจากไหน
อันนี้คือกิน
อ่าตะงอนแซ่บ
แล้ว
อันนี้หินนะหิน
มาแต่ว่าเนี่ยยังภาษาบอกปลาคือได้
เห็ดหิน เออหินหิน
คุยอย่างนะเป็นบอก
โอ้
ที่ลงไทยได้คือเจ้าเป็นเคยเป็นนั่น
โอ้ย เผ็ดอันนี้อะไร
หินหิน
อันนี้มันหยังอันนี้
ยกมาหง
ยอกมักฮุง
โยกมาหงโยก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 มาหง
โยก โยกมักฮุง
ครับครับ
ปัญหาอะไรคือเจ้าได้แก้ปัญหาต่อ
โยก
อืม
เออได้
อันนี้มันหยังอันนี้นี่นี่
ฮะอะโดบังอะบ่ล่ะน่ะอะโดอะไรบ่อะโดบัง
อะโดบัง
อะโดบังอะไรแล้วทั้งออกทั้งออกอะไรทั้งออก
อืมอะโดบัง
เออซื้อทั้งออกทั้งงอนทั้งงอน ลองอ่านเบิ้ง
โอ้คือแซ่บแท้
เอา
โอ้แกงหน่อไม้นี่
เอาทั้งออก
ตำมะฮุ่งเข้ากันค่ะ
จากนี้บ่
ทั้งงอนได้ทั้งงอนนะ
นะไปไหนระเวงจากนี้นะเดี๋ยวนี้เจ้าพัฒนาแนวใหม่
อืม
นะแต่ก็เยอะตะงอน
ผักขั่วแหละที่กิน
เอาครัวมาให้แน่เรื่อง
ภาษาโซภาษาโซโคอะ
จัดการ เออนมนมที่
ขั่วว่าในได้ภาษาโต
นมที่แม่จีนอุ่น
นุ่งจะไม่จีน
นมที่แม่จีนอุ่นนะ
งานบังฮะ
เออ
อืม
เออสวยกว่า
อะไรนะจะลงนะจะลงมันดิบ
จะลงเอา
จะลง
เอออันจะลงเอาติ้น
จะลงมาเป็น
นะเด
เอาไปอัน
ซุปวันนี้แหละ
จีน
จีน
อ๋อที่
อันนี้ไม่หยังอันนั้นไม่หยัง
อ๋ออะไรขนมมาบ่
ทำน้อย
ขนมโซ่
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 ขนม ขนม
ขนม ขนมโซ่
ขนมขนม
ขนม
ขนมคือขนม
เออครับขนมขนม
มันภาษาเขมรกับขนมคือกันเลย
ครับ ขนมขนมเลย
ขนม
มา
เออของงอด
มันมัน มันก็มาแปลงเหมือนเหมือนอาจารย์เอ่อเพิ่นเบ้านั่นแหละ
เออ
ภาษามันแปลงไปเรื่อยๆ มันก็ปรับไปนะตามตามยุคตามสมัย
มันปั๊บไป
พี่น้องที่เคารพครับ
คือห่อ คือห่อจักของเก่าอะไรกันเชื่อของเก่าอะไรมันนี่
เวลามาที่ หมู่บ้านน้องเจริญเนี่ย
ต่อยอด
อย่าลืม อย่าเอาแค่ขับรถผ่าน หรือเบิ่งในตา แต่ต้องมาเบิ่งด้วยปาก
เรื่องลึก
ขอมากินข้าวนำพี่น้อง เพิ่นเป็นอ้ายในเฮาเพราะฉะนั้นบ่ต้องบ่ต้องแต่งอาหารการกินอยู่เฮือนน่ะ
เออ
มากินน้ำอ้ายกบเฮาพี่บ่ให้อึดตายหรอวะ
โอ้ยโอ้ยอ๋อเพื่อนอะไรล่ะโมซี่
ย่านแต่บ่มา
เออเสลือนเสลือนเอาวืนเสลือนเอาวืน
ย่านแต่บ่มา นี่นี่นี่เฮ็ดเฮ็ดอัน
ดักยิ้มดักยิ้ม
ดักงิม
ดักยิ้ม
น้ำใจ นี่น้ำใจอืมสาโท หวานมาก
อ่า
ในตลอดสิบกว่าปีมานี่ยังบ่เคยกินอยู่ใสหวานปานนี้เลย
อะไรอะไร
มีภูมิปัญญาชั้นสูง
อะไรดักยิ้มอากูนะแต่นำตะงอน
จักเตียงจักเตียงเสียวคนใด
นะตะงอนได้
อันนี้ห้านะเพิ่งได้ขนาดเปิดตี
อย่าลืมมา
อันนั้น
หมู่บ้านนองเจริญ
สามมือสามคืน
มาเยี่ยมพี่น้องโซ่ทะวึง
กินอันนี้ได้แต่แต่เก่าเนาะอีพอว่า
แล้วเขาจะเห็นมิตรภาพน้ำใจความจริงใจที่มีต่อพวกเขาทุกคนในโลกนี้บ่ว่าแต่ประเทศไทยในโลกนี้ขอให้มา ถ้าแม่หน้าตาดีแบบผมเนี่ย เขาจะเอาเฮ็ดลูกเขยพอ
แต่เราที่ได้
เฮ้ยเจ้าเนี่ย
เออ
ประวัติ
ตาตา
โอ้
เอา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 อ่าแล้ว
ยนิ้ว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 
ตามนี้
อืมอันนี้เจลบึ้ง
อันนี้ไม่อย่างเกาะ
เจลเอาบึ้ง
แจวเอาวึงคือแจว
งา
แจวงา
ครับน้ำพริกงาครับ
อาวึงหรือทะวึง แปลว่างา
อะอาวึง
อาวึง
อะวึงได้บ่แม่นทะได้
อะวึง
ครับอาวึงอาวึง
อันนี้หน่อไม้ไม่อย่างก็
บัง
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 แจวอาวึง
เจลอาวึงอาวึงลอกอาวึงยุ่มอาวึงตอกป้าอาวึง แม่เจล
คล้ายๆแจ่วบองแต่ว่า
ตะงอน
อืม อืม
แล้วประโยชน์ของงาเนี่ย งาดำงาขาวงาม่อนเนี่ย
อันนี้เอามาเฮ็ดหยังอันนี้กินได้บ่
กินกับแก้มกับแก้ม
ดอกหยังอันนี้
เออเขาบอกอย่างอันชันป่าเขาว่า
อาจารย์ป่า
เออยุคใหม่ได้ตัวนี้
เขาว่า ว่าตามเขา
อืมอันนี้มันตามเขาอะไรได้มันยุคใหม่ได้อาจารย์
สุดยอดสุดยอด อร่อยมากแซ่บแซ่บ
เอา มาแล้วซุป
มาแล้วมานี่
มาแล้วมาแล้ว เอา
อืมอืมอืม
แปลงแล้วแปลงแล้ว
เออตะงอน จิ้นแล้วจิ้นแล้ว
แล้วแปลงแปลงแล้วแปลว่าแบบไหนเนี่ยถ้าแปลงเหรอ
จิ้นแล้วจิ้นแล้ว
จีนเหรอ
จิ้นแล้ว
จีน
ครับ
โอ้ยอย่าปูเอ้ยจะมาต้องกันได้
อันนี้จิ้นแล้ว
รู้จักเลยได้เนี่ย
อยู่ เจ้าในร้อนเออ เฮ้ยแม่งแล้ว
เอาแซ่บเลยว่าไงแซ่บ
ตะงอน
ฮะ
ตะงอน ตะงอน ตะงอน
ถามฤาษี
ตะงอน
ตะงอนตะงอนหลำ
ตะงอน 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 ตะงอน
งอนตะงอนแปลว่าแซ่บแซ่บ
อืม ครับ
ตะงอนตะงอน
อืมทั่วประเทศนี่เขายอมรับ
ไอ แม่นอลีบอกเขาบอกว่าถ้าแขกมามาเยี่ยมหมู่บ้านนี่สิหาอาหารให้แขกคนกินซะก่อน
แมน
แขกนี่พึงระวัง
ถ้าเจ้าของบ่ได้กินก็อย่า
ครับ
แขกนี่พึงระวังนะอย่าอย่าไปกินหมด
คือ
อ๋อ
คือเว้าซื่อๆว่าเขาเขาเป็นห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเอง
โอ้มีหยังก็เอามาสู่กันกิน
นั่นคือ
ยก
นี่นั่นน่ะคือเขาเรียกว่า ความเอื้ออารีของเผ่า
ครับ นี่นี่นี่
อ่า
ถามพ่อผมถามน้องผมนี่
ครอบครัวผมมีกินยังไงยาหาไม่ได้แต่
ถามได้เลย
อืม
ผู้มาต่างหน้านี่
เวลา
ต้องได้กิน
<laughs> พี่น้องสิมาเนี่ยเขาสิถามผมเลยสิเอายังไงเขาเจ้ากินนี่เขาสิถามนี่เป็นห่วง
โอ
มันเป็นมันเป็นมันเป็นเขา
้
เออถามพ่อถาม
เรียกว่าบุคลิกที่บ่มีไผ
โอ
น้องผม
เหมือนในเผ่าพันธุ์อันนี้
้ เพราะว่ามันบ่ได้หาง่ายคือในตลาดเนาะ มันต้องสิหาปูหาปลาหาเนื้อในป่าในดง โอ้เพิ่นก็เลยเป็นห่วง
ครับ
แสดงว่าคนคนคนโซ่นี่ มีความรักรักเผ่าพันธุ์เนาะรักพี่รักน้อง
ครับครับ อ่า เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วง
อื
ไอ้โก๊กนี่เสียสละ
มอื
แม่นแม่น
เพราะว่าไอ้โก๊กนี่ต้อง
ม
คือเพชรแบบ
เสียสละทุกอย่าง
เสียเนี่ย
ที่หดกล้วยไป
ถ้าแม่แค่กินหมดก็บ่ได้กินแหละมื้อน่ะ
ก็แล้วแบบ
ก็บ่เป็นหยัง
หากินใหม่เลยอาจารย์
หากินไหมเออ
ใหม่
โอ
คือน้ำป่าน้ำร้อนหากินไปเรื่อยๆได้
้
ไข่ไอ้น้อง
บ่เป็นหยัง
ธรรมชาติ
คำเพิ่นบ่ได้อยู่หมดปี เพิ่นมาดำมือก็ไป โอ้
ซึ่งมันเป็นประเพณีที่น่าสรรเสริญ
อื่นเราได้เอินนุ่มเปียกเจ้า
เป็นเป็นเรื่องที่
วิเศษมาก
ไม่มีในโลกเลย
หายากเลย
อื่นได้หนุ่มเปียกเจ้าใส่
คนมา
ย่าน
เจ้าแม่เจ้าตี
เยี่ยมเยียนแขกไปไทยมาเนี่ยให้กินก่อน
ครับ
ท่านแขกบ่พึ่งสังวรก็กินหมดแล้วก็ลูกหลานนั่งเบิ่งตา
ก็บ่ได้กิน อืม เพราะฉะนั้นมาหมู่บ้านโซ่ทะวึงนี่ต้องต้องมีเข้าใจประเพณี
อ่า
เข้าใจเชิงลึก
วัฒนธรรม
ผมผมเวลา
เออ
บ่แม่นว่าให้ยอมเลยกินเลยนะครับ
เออบ่บ่แต่ธรรมเนียมมันเป็นแนวนั้นเอ
กินให้อิ่มเลยได้จ้ะ
อคือผมบ่ยอมอยู่แล้ว
เอาจังสั้นเลย
โอ้คักคัก
แต่ก็ดีใจนำเด้
เออ
ดีใจนำ
เออ
มาฮอดมาทั้งกันโอ้ย
คือพวกผมนี่ดีใจนำเด้คืออาจารย์มาหาเนี่ยเนาะ
ที่จริงกินอยู่เฮือนน่ะบ่ได้บ่ได้หลายปานนี้
อืม
อาจารย์อยากหยังหาให้กิน
อันนี้แขกไปไทยมา
แบบใดมันแซ่บๆกินหมดครับ
อืม
เจ้าพ่อหูจักบ้านไกอี
คือพวกผมก็ได้กินแล้ว หาใหม่ก็ได้จังซี่นะ
บ้านไกอีบ้านเจ้า
อืม เพิ่นกว่าเพิ่นสิมา เพิ่นอาจสิบ่ได้กินอาหารที่เฮามีเอ
ครับครับ
อไทยกรุงเทพเนี่ยบ่ฮู้จักแล้วนี่
โอ้ไปครับ
บ่จักแล้วนี่
บ่บ่บ่